ผู้ มาไปเล่นเบิดคนนี่ม่วนบ่ ม่วนน้องลิ้นได้ซะ ไปวัดผู้ บ่โอ้ทิ้งถ้อยได้เหรอลูกไปเล่นทางใดเจ้า ฮะ
บ่ได้ไป
<laughs> บ่ได้ไปทิ้งถ้อยใหญ่ได้ซะ
ทิ้งโทยใหญ่แห้งบ่ได้ไปใช่เลย
เอาคือบ่ไป บ่บ่ได้ไปทางใดบ่เจ้าบ่ได้ไปเที่ยวทางใดบ่เป็นเด็กดีบ่
เด็กดีก่อน
แม่นบ่แม่นเด็กดีบ่หรือ
บ่ได้ไปไส
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าอยู่ ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องไอ้สมก็ก็กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่าปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาพี่น้องเอ้ยเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ลาวของเฮาเนาะ มื้อนี้สบุญมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็มาทางหมู่บ้านสายบุญเนาะ ที่ว่าเฮาพักหลายมื้อหลายยามเฮาบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะว่าแต่ละคนไปเล่นไปเที่ยวทั้งใดพี่น้องเอ้ยสบุญมามื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางน้องธงมู่แหละพี่น้องที่ว่าสบุญก็บ่ได้มาหลายมื้อเนาะเฮาก็พักปีใหม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดอยู่เฮือนคือกันสบุญก็บ่ได้ออกไปเล่นไปเที่ยวทางใดเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยากลูกพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ไป โอเคพี่น้องมาฮอดแหละเนาะสิเข้าไปเล่นทางเฮือนน้องธงนั่นก็เฮือนสาวหล่า สาวซาสาวตุ๊กพี่น้อง ก็สิเข้าไปเล่นนำแต่ละคนเดี๋ยวก็สิไปทักทายสบายดีซะก่อน ว่ามื้อนี้เพิ่นมาหลายขู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเห็นมีแม่มีน้องเพิ่นน้องเหล่เนี่ยเนาะ โอเค พี่น้องเนาะสบุญกะมาฮอดแล้วมาทางเพื่อนน้องธงนี่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายยาม มื้อนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะทางแม่ทางน้องเพิ่น เพิ่นก็เปิดประตูไว้ปกติน้องเพิ่นสิล็อกประตูไว้ ถ้าน้องบ่อยู่เนาะ ป้าเด้อ ป้าเห็ดหยังเด้คุณแม่เพิ่นเนาะอันนี้ หืม อ่ะสบายดี เออ โดยสบายดียังมาเสียหญ้าบ่ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ทางนั้นบ่ได้เผาถ่านบ่มาเสียหญ้าอีพี่
หาก็ควัดแล้วเมื่อวานมื้อซืน
โอ้โหเพิ่นมาซับหญ้ายบ โอ้มาเสียหญ้าซอยไอ้อีหล่าสบายดีลูกทุแล้วไปกันอยากกินขนมนะแล้วนี่ขนมนี่ทุทุ โดยโอ้เพิ่นอยากกินขนมไปนั่งอยู่โต๊ะไว้แล้วแม่บุญสิเอาขนมไปให้เด้อโดย น้องเพิ่นนั่นสบายดีก็เป็นนะบ้านนี้ผู้ เดี๋ยวไปทักทายทั้งน้องกันเด้อ โดย กกหมักม่วงกกหมักเพชร อยู่ครบหน้าครบตา อืมครบทีมครบวัดพี่วัดน้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว้าโดนๆได้สิได้พ้อกันแบบนี้ โดยหล่าน้อย โดย ว้าผู้คนรอคนรอนี่ก็ได้ ใส่คนรอทิ้งถ้อยโดยผู้คนสวย
คนงาม
เคยอยู่ไกลแท้คนสวยเฮา อืมมันยังได้มากีตาร์นี่ของไผอะนะ หืม
ของเด็กน้อยพวกนี้นะ
ของเด็กน้อยบ่ อ้าพี่น้องเอ้ยน้อยเทื่อได้สิมาพ่อเบิดพี่เบิดน้องเพิ่นเนาะกินบ่ขนมนี่ หืม อ่ะขนมอ่ะขนมกับน้ำอ่ะ โดยมาฝากทั้งน้องเพิ่นเนาะ โอ้ หันหน้ามาดู วันนี้ก็ครบเบิดสุขุสู่คนเบิดน้องเบิดนุ่งพี่น้องเลยเนาะ อืมตา
ตู้เกเก
ปีใหม่พากันไปเล่นทางใดล่ะน้อย หื ไปเล่นทางภู ป้าไปเล่นเบิดคนนี่ม่วนบ่ ม่วนน้องลิ้นได้สะ ไปวัดภู บ่โอ้ทิ้งถ้อยได้เหรอลูกไปเล่นทางใดเจ้า ฮะ
บ่ได้ไป
<laughs> บ่ได้ไปทิ้งถ้อยใหญ่ได้สะ
ตัวใหญ่ก็ไม่ไป
ทิ้งโทยใหญ่แห้งบ่ได้ไปใช่เลย
เอาคือบ่ไป บ่บ่ได้ไปทางใดบ่เจ้าบ่ได้ไปเที่ยวทางใดบ่เป็นเด็กดีบ่
เด็กดีก่อน
แม่นบ่แม่นเด็กดีบ่หรือว่าขี้คร้านไป
บ่ได้ไปใช้
<laughs> บ่หยอกน้องทงเนาะอ๋อบ่มีหมู่แล้วบ่ได้ไป
มันบ่มีหมู่ ไปก็มันบ่ม่วนเด้
อืมดีแล้วบ่ได้ไปคันไปก็ย่านรถย่านลาเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ไปเล่นทางใดเจ้า
บ่ลิ้นอยู่เฮือนนั่นแหละ
อยู่เฮือนบ่ยันมายันว่าพาลูกพาเต้าไปเลาะลิ้น
แม่ บ่
เออบ่ได้ควัดและทานนะ
พัดเลย
ควัดแล้วก็เลยมาเล่นน้ำลูกเนาะ
โดย
นี่นั่นแหละ อ่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วข่อยก็ได้มาแต่กี้พุ่นแหละแต่อันควัดทานพู
ใช่เพราะ เพราะกระแตควัดทานหมอก็มาเลย
แม่นก็แต่พอตู้ยังอยู่บ่ทันได้เมื่อพอตู้บ่ทันได้มาอีกบ่
ยังบ่ทันมาเพิ่นว่าแล้วปีใหม่ยังสิมาเพิ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งมันยังติดอันนี้บ่แม่นยางมะม่วงกัดบ่หำ
ติดไว้เชิงมึงนี่
บ่เบิ่งหะ
โอ้นี่ก็ได้
โอ
มันจะขี้ไข่
้ ในแนวอ้ายมันได้นี่
โอ้ยอ้ายมันเกลี้ยง
บ่อาบน้ำเด้อ้ายมันก็บ่อาบน้ำ
อย่าเปิดนะเพลงนะครับ
ปิดก่อนหาเมย
ไปเล่นหมองไม้ไปลูกไป เล่นหมองไม้เด้อทิ้งโทย น้องเหล่ได้สาวบ่ได้ไปเที่ยวใส่บ่
นี่ก็ไปสงขลาแล้ว
สักปีไหม ไปส่งพระอยู่วัดบ่เห็นในคลิปน้ำคลิปพามีกับลาตี เป็นตะมวนอยู่ได้ป่ะทั้งแม่บุญก็บ่ได้ไปทั้งใดอยู่เพื่อนคือกัน สามมื้อบ่ได้ออกไปใส่
หมอไปก่อนยังว่า
<laughs> ถึงโทยเล่นบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเด็กน้อย
หมดแล้วก่อนทำ
เมื่อวานนี่ ตะกี้ว่าเมื่อบ้านนั้นน้ำเขาสละเพิ่นบ่ได้เมื่อติ
มาไหน
อันผูกเขนเบาเตียงค่ะบ่ได้เมื่อบ่วานนี่
บ่ได้มือ
บ่ฮู้จักบ่
ก็บ่ฮู้นี่
เออบ่ฮู้
โดย
โอ้ก็แม่นทั้งแม่บุญก็บ่ได้ไปคือกัน ฮ่าจ้ะน้องเดชบ่ได้ไปเฮ็ดงานง่ายบ่
ยังวันที่เช้าสี่พู
ที่ยี่สิบสี่มื้อนี้จะวันที่ยังมื้อนี้
ที่เจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ด
ป้า
ที่ที่เจ็ดที่เจ็ด
สิบเจ็ดมื้อนี้
สิบเจ็ดบอก
แม่นนั่นโอ้ น้องเล่
คือว่าวันที่เจ็ด
สิบเจ็ดเด้อมื้อนี้สิบเจ็ดยังอีกจักมื้ออ้าวยังอีกเจ็ดมื้อเจ้า
ตัว เบิ่งเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์อยู่แม่นว่าสิบเจ็ดนะ
ไปสิบเอ็ดสิบเจ็ดแล้วสิบหกว่าน
สิบเจ็ดมื้อนี้ แม
โอ้ย่ชูก็ได้
นมื้อ
สิบเอ็ดไทยว่าว่าน
วันที่ยี่สิบสี่เอาเฮามาสิเพิ่นบ่ได้หักเงินเฮาติ
ที่เจ็ด
เอ้ยเฮาพักสิเพิ่นหักเงินบ่ หรือว่าเพิ่นไล่เฮาเต็มบ่
ยังบ่ฮู้เหมือนกัน
เอาแต่ปีปีก่อนๆเด้ซะ
แล้วก็โทรถามเขามื้อเช้านี้โลดเขาเว้าแนวนั้นเนาะ
อืมที่ยี่สิบสี่ก็อีกเจ็ดมื้อพุ่นละป้าคือพักดนแท้
เฮ้ย ยังไม่ได้พักอันโดนช้ำนี้ตะกี้น่ะ
เนาะอันนี้คือพักดนแท้บ่แม่นจำมือผิดบ่ถามใหม่เด้ออีหล่าเด้อ
เว้าบ่ได้เนาะอันนี้เพิ่นออกมาเฮ็ดเวียกตะกี้เพิ่นว่ามันยังเรียนอยู่
ถามอืม แม่น
อันนี้มัน
อ้าพี่น้อง ลูกชายโทนกกลูกสาวกลาง ลายลายลายลงมา ครบปัจจุกุสู่คนมันนี่พี่น้องเอ้ย ครบหน้าครบตา
สี่ห้า
หกคน
หกสี่น้อง
ห้าคน
โอ้สี่เนาะ
สี่ทางน้องทง
สี่คน
เวลาน้องน้องมาครบสี่ดีใจบ่ทง หืม ฮ่าฮ้อนอหลีมื้อนี้เนาะเพิ่นทางน้องทงก็บ่ได้ไปเที่ยวทางใดที่บ่ไปนี่คือว่าบ่มีหมู่ไปบ่ไปผู้เดียวมันบ่คักเนาะ
โดย บ่ม่วน
เออก็ดีคือกันอยู่บ้านอยู่เฮือนก็มันจังบ่เป็นห่วงเป็นใย
ให้น้องๆเพิ่นนี้ได้ไปไปเบิดทุกคนน้องๆเพิ่นนี้
โอ้น้องๆไปเบิดก็บ่เป็นหยังเด็กน้อยไปเขาบ่ได้ขี่รถจักรเนาะ
เฝ้าเรือน
ถ้าว่าขี่
ไปกับมันนี่แหละไปนำ
ดีแล้วลูกชายกกบ่ไปไปแล้วผู้ที่เป็นห่วง เขาขี่รถขี่รางเด้ ซ้ำมานำขี่รถไวคอยไปคอยมาน้องเหล่ก็ไปกับน้องลาตีบอกมือนะ
โดย
น้องอุทัยเนาะ
โอ้ยอย่าเห็นแล้วนั่นละ
โอ้หลาน้อย
จุ่มลง
เฮาก็ได้มาเล่นมื้อนี้มีอยู่ครบเบิดทุกคู่ทุกคนพอตู้ยังบ่ได้มาบ่ทง
โดยยังบ่ได้มา
เพิ่นมามื้อใด
ก็ยังบ่รู้คือกันยังบ่ได้โทรถามเลย
อื มบ่ เป็นยังได้ทานถมอีกแล้วบ่
ถ่านก็ยังบ่ได้ถมไม้ยังบ่พอ
ไม่ยังบ่พอเลี้ยงแน่แล้วบ่
ก็ ยังบ่ได้เลี้ยงมันบ่ยังบ่มีค้างมัน
อ๋อ สิได้เฮ็ดไม้ก็ซื้อไม้แพงเนาะเพื่อสิได้พอเตา
โดย
ร้านนั้น
หนึ่ง บัดควัดออกมาผัดเพื่อสิจุบทุนจุบฮ้อนบัดนี้
ดง เอามัน แนวนักนะมาใช้มันเบาได้
แบบว่า
โอ้ย
ซื้อไม้ก็แพงบัดควัดออกมาเตาหนึ่งทั้งเทื่อก็บ่คุ้มค่าเนาะธงเนาะ
โดย
สมมุติว่าเนาะน้องธงถ้าว่าบ่ได้เผาถ่านนี่ถ้าว่ามีงานอยู่แถวใกล้ๆนี่เจ้าก็อยากไปเฮ็ดอยู่บ่
ก็อยากไปเฮ็ดอยู่
โอ้ถ้ามีนะบ่
โดยก็เฮ็ดแถวใกล้ๆนี่แหล้ว
โอ้แบบเฮาเฮ็ดอยู่แถวใกล้ได้เงินเดือนเท่าใดก็เอาเนาะถ้าสมมุติว่ามีงานเนาะก็อยากไปอยู่เนาะ
โดย โดย โดย
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆมันก็บ่คักเนาะแบบว่าเผาถ่านแม่นหยังไปก็ไม้ก็แพงเนาะ
เอาไม้เลยนะมาพูด
โดย
สมมุติว่ามีก็ไปเนาะ
โดย ไม้มันก็เริ่มเบิดแล้ว
โดย มีงานก็คือว่าไปเฮ็ดเนาะบ่อนน้องเล่เด้เพิ่นบ่รับบ่ผู้ชาย
โดย
บ่ฮัก
บ่รับบ่
มีแต่มี
แม่น
รับแต่ผู้หญิง
รับ
อ๋
แม่น
รับก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นบ่อันเกี่ยวกับตัดหยิบ
อ อืมเอายันว่าเอาไปตัดไปหยังไปตัดขี้ดอกขี้ได้เพิ่นบัดบ่รับผู้ชายเนาะ
มันก็บ่
แม่น
อื
หลายปานนั้น
ม
มันมีเวียกผู้ชาย
เนาะ
มีแต่เวียกผู้หญิง
ถือว่าคันว่าเฮาอยู่เรือนล้าก็บ่มีรายได้เนาะน้องธงเนาะ
โดย
คันว่า
ถ้ามีเวียกก็ไปแหล้ว
โอ
แต่มันบ่มีเวียกนี่นะ
้ งานมันก็หายากพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามีงานก็ทางแม่ก็สิถามเบิ่งให้อยู่ถ้าว่ามีก็ไปเนาะธงอยู่นำบ่ใกล้เนาะค่ำมาก็มาเรือนเฮามื้อเช้าก็ถ่ายคลิปไปนำเป็นจั่งใดคลิปเอาลงอยู่บ่ซุมื้อนี้
โดย ก็เอาลงอยู่แต่ว่าวานนี้เพิ่นบ่ได้เอาลงมันเน็ตหมด
อ๋อ เป็น เน็ตเบิดคือบ่เติมรายเดือนเอา
หลายเดือนนะ <laughs> บ่มีเงินเติม
โอ้รายเดือน เติมรายเดือนเอามันก็อันนั้นอยู่เนาะทางน้องเพิ่นก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยก็คันเฮ็ดนำบ่ใกล้ก็ถือว่าเฮ็ดได้พอได้เบิ่งน้องไปนำเนาะ
โดย
แบบน้องเหล่น้องลินก็เข้าโรงเรียนถ้าว่าได้เฮ็ดงานก็น้องลินสมมุติอ้ายได้ไปทำงานเจ้าขี่รถถีบไปโรงเรียนได้บ่ลูก
น้ำเป็นยังไง บ่ได้
เอาเป็นหยังอะนะ
ยานรถ
เอารถหลายแท้บ่
เบิ่งหมู่ หมู่ไปยังได้ เพิ่นว่าไปบ่ได้ เดี๋ยวสิย้ายมาอยู่บ้านธาตุนี่
อื
ได้
มได้น้องลินว่าไปได้เนาะคันอ้ายบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
อยู่บรรทัดเลยได้
เอ อโดย
มันไปคนจะไปย้ายไปได้รถลาย
อืมพี่ได้ใหญ่มาอยู่บ่มันใกล้พี่
มันความทางดี คันอยู่แล้วมันทานนี่แหละ
อืม
ไปได้อยู่
เมื่อวานนี่คือว่าเห็นทางสวนผักบอกผักป้งบ่ได้ทางบ่คือว่าสิปลูกใหม่ว่ะเห็นในคลิป
เพราะว่าสิปลูกใหม่อยู่ยังบ่ได้ถาง
คือพากันนั่งเสียหญ้าอยู่อ้ายกับน้องเมื่อวานนี่
ก็นั่งเสียหญ้าอยู่หม้องนี้เด้นี่
<laughs> แม่นว่าพากันนั่งเสียหญ้าเห็นอ้ายกับน้องนั่งเสียหญ้าอยู่ว่าเอ้าสิปลูกผักต่อบ่วะ
เสียหญ้ามันอันนั้นเด้มันขึ้น
เอ้ย ทางแม่บุญก็ว่าสิมาเอาทานกับมื้อนั้นมื้อนี้อยู่กับผักสามมื้อมื้อนี้รถเขาเจ้าว่าสิมาเอาให้
อ้าว ก็คือยังบ่เห็นทานจ้ะไปมื้อนะ
อยู่ไสน้องธงเอาไปเสื่องไว้ทางใด
ไว้ไส
อ้าว อยู่กล่อง
ไปมื้อน่ะบ่เห็นได
เอาบ่แม่นโจรลักแล้วบ่
อ้าว คือว่าจั่งซั้น
เอ้าบัดนี้
โยคำว่าเขาก็คิดแล้วว่าแม่บุญมาเอาแล้วบ่คือบ่เห็นทาน
เอาเอาไว้อยู่บ่อนใดอะนะ
อยู่กล้องอันตู้พ่อเฒ่าเราหั้นเด้
อยู่กล้องตู้
เฮาก็บ่เห็นซะ
แม่นบ่แล้วสิไปจอบเบิ่งเนาะจังว่าโจรลักทานแม่บุญไปแล้วบ่จ้า
มึงคือ เบิ่งดีๆได้กล้องตู้มันน่ะ
แม่นเนาะเจ้าไปเห็นมื้อใด
เออ มื้อนั้นเฮาไปไสก็
โอ้ยหลายบาทได้อยู่แหละ
อีหลีใด
แม่นว่าจะไปมื้อใดล่ะ
โอ้
เฮาไปมื้อนั้นอันนั้น้
โอ โดยเดี๋ยวหลังจากออกจากนี่ไปเลยสิไปแวะเบิ่งหักรถเพิ่นว่าสิมาแวะเอาให้อยู่
ราตรีมาเอาเฮาไปนะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นพักสามมื้อก็เลยบ่ได้มา
โดย
คนขับรถก็ได้
มาเอามาไว้อยู่พี่เอามาไว้อยู่พี่นะรถแกใช้รถไทยนะ
แม่นคันว่าเพิ่นบ่มาเอามื้อนี้ให้ทางน้องธงก็เอามาไว้เฮือนให้นี่เด้อเพราะว่าย้าน
โดยเอา เอาเงินค่าน้ำมันนะ
ย้านคน คันว่าบ่ได้เอาเมื่อมื้อนี้น่ะแกมาไว้พี่ให้นี่เด้อมื้อ
เมื่อนี้
โดย
หน้าสิมาเอา เพราะว่า
เมื่อนั้นก็ตัวเองไปจอบให้ยังเขารักขาย
โอ้โอ้แม่นเนาะโอ้ยน้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังกับน้องเด้อเด้ออ้าพี่น้องเอ้ยเป็นตาฮักตาแพงต้องแต่งเป็นจะได้เฮานะรับบ่ได้บ่
อืมๆเลยเอ้ยเลย
ฮะ โอ้ก็ยังบ่หลายเนาะแล้วพากันเอายาซะอีกเด้อ
เต็มหัว
อ่าพี่น้องเอ้ยมาโอ้มาลมกันมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอบอุ่นนี่เนาะน้องๆอยู่ครบหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยทั้งน้องเหล่น้องลิ้นน้องธงแล้วก็แม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอตู้ยังบ่ทันได้มาเพิ่นสิกลับมาอีกอยู่บ่บ่ทงมาบ่พ่อตู้
มาแล้วเรากองฟืนไว้ยังบ่ทันอันนั้น
โอ้ โอ
มามาแล้วน่ะนี่รถเราอะ
้ รถไถเราก็ยังอยู่เนาะ
รถไถเราก็อยู่นี่
โดย
ฟืนก็ยังบ่ได้ถมซ้ำกองไว้อยู่
โดย โอ้พุ่นแหละทั้งแม่บุญก็ออกตัวนี้สิไปจอบเบิ่งทานคนนั้นโจรลัก <laughs> บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยพักสามมื้อเนาะเขาก็บ่ได้มา
อันนั้นก็เห็นยังอยู่แล้วโทรไปเอา
โดยเนาะเป็นหยังพี่น้องเอ้ยอะมาฮอดนี่ก็สิลาเมื่อก่อนเด้อทงเด้อไว้มื้อหน้าพุ่นแหละสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อโดยเนาะน้องเหล่อะสบายดีเด้อโดยน้องลินน้องทิ้งถ้วยสบายดีน้องหลาน้อย โดยอะสบายดีลูกทิ้งถ้วยอันน้องหยังน้อยตัวนี้สบายดีลูกกันอยากขนมนะถูก
สวัสดีนะล่ะ
สบายดีไหมลูก
อันลูก ถูกนะ
ดี
โดยอะขนมเด้อพากันกินบาดนี้
กันบ่ลึกขนมอย่าว่า
<laughs> โดยเนาะก็สิกลับก่อนพี่น้องเอ้ยอาหารมาทางแม่เพิ่นนำเนาะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนสิกลับสิเลาะมาเบิ่งมะเขือมาแข้งก่อนบ่มาปิดน่ะมะเขือคือนี่บ่มือไว้กินนี่คือเหลืองสลืออยู่แท้นี่อ่าพี่น้องเอ้ยมะเขือคืนบ่เฮ็ดได้ได้กินมันจังสิแซ่บพี่น้องเนาะสบุญกะบ่เคยกินมะเขือคืนเนาะถ้าพี่น้องผู้ใดรู้จัก วิธีเฮ็ดกินมะเขือคืนนี่เม่นมาบอกนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ผักผักขมนี่ก็หนึ่งกินได้หนึ่งจ้ำแจ่วแซ่บได้
อืมจำเจียวประแดก
แม่นนี่เห็นบ่มัก
มามา
หึเห็นบ่มะเขือคืนนี่เฮ็ดได้ได้กิน
เอา เอาไปได้เอาป้านี่ก็ได้
อ่าพี่น้องเลยเนาะกกหมักมีหมักม่วงเพิ่นผู้
คนละ
เครื่องปลูกของพังเพิ่น
สุดยาวมาจำเจียวเอาแน่นะ
อ่ามักเพชรมาปลูกเด้อเบิ่งแน่เครือมักทั่วมันเกี่ยวต้นมักพริกนี่ว้าพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อบักเพชรน้องธง ป้าตะงามอดีพี่น้องเอ้ยสบุญบ่ได้เข้ามาเลาะหลายมื้อเนาะ เฮาบัดนี้เฮาสิกลับบัดเลาะมาเบิ่งบัดนี้มักพริกมักเขือ ย่านแต่ไก่ได้มากินมักเพชรนี่เด้อ
มีได้ไกลค่ะ
ก็นั่นล่ะ อ่าเลาะมาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มักแข้งมักเขือ พี่มักเพชรเพิ่น สิเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทั้งลูกชายก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้ไปเล่นทางใดเพิ่นว่าปีใหม่ปีเมือนก็ได้บ่มีหมู่ไปก็เลยอยู่เพื่อนเพิ่นว่า พี่น้องเนาะโดยเฮามามื้อนี้กับพี่น้องว้าบ่ได้มาหลายมื้อ คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ว้า นี่ นี่ งามทางเฮือนน้องธงพี่น้องเอ้ย อ่ะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่ก็ เฮากะสีลาเมื่อสะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนสีลาเมื่อสะบุญสีมาเลาะรอบๆทางบ้านน้องธงสะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อที่สะบุญมาเยี่ยมยามทางน้องธงพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ โดยได้มามื้อนี้ก็สะบุญก็ดีใจพี่น้องเอ้ยครบทั้งแม่เพิ่นทั้งน้องเพิ่นอยู่ครบหน้าพร้อมตา แต่พอตู้บ่ได้มายังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายนี่ก่อนสบุญสิจบคลิปก็สบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณไปยังพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณไปเด้อทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนขอบบุญขอบคุณในไลน์สบุญขออวยพรอวยไส้เพิ่น ความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนพ่อแม่พี่น้องเลย จึงได้ก็ขอให้นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเบมือมาให้ได้แก้วมื้อนี้โชค โทกโศกหายบ่ให้มาพานพี่น้องให้มาหายบ่ให้มีมาเบียดเนาะ ขอให้มีแต่แนวดีๆเข้ามา ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข่าเนาะกระเป๋าซุมเจ้าเต็งตึงเด้อพ่อแม่พี่น้องขอให้ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปีใหม่นี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้สบุญเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะโดยสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดี